ขั้นตอนการตรวจพิสูจน์สารเสพติดในเส้นผม การตรวจหาสารเสพติดจากร่างกายสามารถตรวจได้จากเลือด ปัสสาวะ หรือสิ่งส่งตรวจทางเลือกได้แก่ น้ำลายหรือเส้นผม โดยสิ่งส่งตรวจแต่ละชนิดจะมีช่วงเวลาในการตรวจพบที่แตกต่างกันไป การตรวจหาสารเสพติดในเลือด และการตรวจหาสารเสพติดจากปัสสาวะนั้น มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลา สารเสพติดในเลือดสามารถตรวจพบได้ 1-2 วัน หลังจากมีการเสพครั้งสุดท้าย ส่วนการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะนั้น ส่วนใหญ่สามารถตรวจพบได้ไม่เกิน 3-5 วัน หลังการเสพครั้งสุดท้าย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของยาเสพติดและพฤติกรรมการเสพของบุคคล หากผู้เสพสารเสพติดหยุดใช้ยามาระยะหนึ่งก่อนทำการตรวจพิสูจน์ สารเสพติดจะถูกขับออกจากร่างกาย จึงทำให้ไม่สามารถตรวจพบการใช้สารเสพติดในการตรวจเลือดหรือปัสสาวะได้ ซึ่งถือเป็นจุดอ่อนของการตรวจเลือดและปัสสาวะ ที่ทำให้ผู้เสพยาสามารถหลีกเลี่ยงความผิดจากการใช้สารเสพติดได้ อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีในปัจจุบันมีการตรวจพิสูจน์สารเสพติดจากเส้นผม ที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าบุคคลมีประวัติใช้สารเสพติดมาหรือไม่ การตรวจในเส้นผมมีข้อดีคือ มีระยะเวลาการตรวจพบได้ยาวนานกว่าเลือดและปัสสาวะ คือสามารถตรวจการใช้สารเสพติดย้อนหลังได้เป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือน ขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นผม กล่าวคือ หากต้องการรู้ว่าบุคคลใดมีการเสพสารเสพติดมาเมื่อเดือนที่แล้วก็ย่อมทำได้ และสามารถประมาณการช่วงระยะเวลาย้อนหลังได้ว่ามีการเสพช่วงเดือนใด เนื่องจากยาหรือสารเสพติดเมื่อเข้าสู่เส้นผมจะไปสะสมในแกนกลางของเส้นผม จึงคงทนอยู่ในร่างกาย จึงทำให้ตรวจสอบการใช้ยาเสพติดย้อนหลังได้ การตรวจสารเสพติดในเส้นผมประกอบด้วย ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างเส้นผม อุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บตัวอย่างเส้นผมประกอบด้วยอุปกรณ์พื้นฐานได้แก่ ชุดซองเก็บเส้นผม ซึ่งจะมีซอง แผ่นฟอยล์ ไม้บรรทัด และไม้ขัดฟันสำหรับผูกเส้นผม กรรไกร หรือในบางกรณี ถ้าผมมีขนาดสั้นมากอาจใช้มีดโกนแทนได้ อุปกรณ์หนีบผม สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% สำหรับทำความสะอาดและถุงมือ เจ้าหน้าที่เช็ดทำความสะอาดกรรไกรด้วยแอลกอฮอล์ 70% ทิ้งไว้ให้แห้ง ก่อนทำการเก็บตัวอย่างเส้นผม การตัดเส้นผมเพื่อตรวจพิสูจน์นั้น จะเลือกเส้นผมที่บริเวณตรงกลางด้านหลังศีรษะ หรือที่เรียกว่า posterior vertex ซึ่งเป็นบริเวณที่เหมาะสม เนื่องจากเป็นบริเวณที่เส้นผมมีอัตราการงอกที่สม่ำเสมอ โดยเลือกเส้นผมให้มีความหนาเท่ากับ 1 แท่งดินสอ ซึ่งมีจำนวนเส้นผมประมาณ 90-120 เส้น จากนั้นมัดเส้นผมให้แน่นด้วยไหมขัดฟัน ตัดเส้นผมด้วยกรรไกร โดยพยายามตัดให้ชิดโคนผม ติดหนังศีรษะให้มากที่สุด ซึ่งการเก็บตัวอย่างเส้นผมของศีรษะลักษณะต่างๆ มีดังต่อไปนี้ 1. บุคคลที่มีผมยาว กรณีบุคคลที่มีผมยาวเกิน 3 เซนติเมตร เจ้าหน้าที่จะเลือกเส้นผมให้มีความหนาเท่ากับ 1 แท่งดินสอ ซึ่งมีจำนวนเส้นผมประมาณ 90-120 เส้น มัดเส้นผมให้แน่นด้วยไหมขัดฟัน จากนั้นตัดเส้นผมด้วยกรรไกร โดยพยายามตัดให้ชิดโคนผมติดหนังศีรษะให้มากที่สุด ทั้งนี้เพื่อให้การประมาณระยะเวลาใช้ยาหรือสารเสพติดมีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด 2. บุคคลที่มีผมสั้น กรณีบุคคลที่มีผมสั้นน้อยกว่า 3 เซนติเมตร เจ้าหน้าที่จะเลือกเส้นผมให้มีความหนาเท่ากับ 1 แท่งดินสอ ซึ่งมีจำนวนเส้นผมประมาณ 90-120 เส้น จากนั้นตัดเส้นผมด้วยกรรไกร โดยพยายามตัดให้ชิดโคนผมติดหนังศีรษะให้มากที่สุด 3. บุคคลที่มีเส้นผมสั้นติดหนังศีรษะ กรณีบุคคลที่มีผมสั้นติดหนังศีรษะ เจ้าหน้าที่จะทำการตัดเส้นผมด้วยกรรไกรหรือใช้มีดโกน โดยต้องเก็บตัวอย่างเส้นผมให้มีความหนามากกว่า 1 แท่งดินสอ หรือให้มีน้ำหนักประมาณ 1 กรัม สำหรับกรณีที่ไม่สามารถเก็บเส้นผมเพื่อตรวจหาสารเสพติดได้ สามารถใช้เส้นขนส่วนอื่นของร่างกาย เช่น ขนหัวหน่าว ขนรักแร้ หนวดเครา หรือขนหน้าแข้ง มาเพื่อตรวจพิสูจน์สารเสพติดได้เช่นเดียวกัน โดยวิธีการเก็บตัวอย่างจะคล้ายกับการเก็บตัวอย่างจากเส้นผม แต่ต้องระบุให้ชัดเจนว่าเป็นเส้นขนบริเวณใด ซึ่งเส้นขนดังกล่าวไม่สามารถประมาณระยะเวลาการใช้สารเสพติดได้ เมื่อทำการเก็บตัวอย่างเส้นผมแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการวางเส้นผมที่ตัดแล้วลงบนฟอยล์ กรณีผมยาวกว่า 3 เซนติเมตรและมีการมัดผม ให้วางด้านโคนของเส้นผมลงบนอลูมิเนียมฟอยล์ด้านที่บากเอาไว้ หรือด้านที่ระบุไว้ว่าด้านโคน จากนั้นพับแผ่นฟอยล์เพื่อจัดเก็บเส้นผมให้อยู่ภายในฟอยล์ แล้วนำแผ่นฟอยล์ที่มีเส้นผมบรรจุลงในซองเก็บเส้นผม ปิดผนึกด้วยเทปกาว Evidence พร้อมทั้งเซ็นชื่อกำกับ โดยต้องเซ็นชื่อคร่อมเทปกาวเพื่อป้องกันการสับเปลี่ยนตัวอย่าง ลงรายละเอียดตัวอย่าง พร้อมลงนามผู้เก็บตัวอย่าง และวันที่เก็บตัวอย่างกำกับ ลงรายละเอียดข้อมูลที่ด้านหน้าซองเก็บตัวอย่างเส้นผมให้ครบถ้วน ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างเส้นผมเพื่อตรวจวิเคราะห์ 1. ตรวจสอบและบันทึกลักษณะเส้นผม ตรวจสอบบริเวณด้านใดว่าเป็นโคนผมหรือปลายผม จากนั้นวัดความยาวทั้งหมดของเส้นผม โดยบันทึกข้อมูล ความยาว ลักษณะของเส้นผม เช่น สีผม การทำสีผม การดัดหรือยืดเป็นต้น 2. การล้างเส้นผม ล้างเส้นผม 3 ครั้งด้วยตัวทำละลาย เพื่อเป็นการกำจัดสิ่งปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมที่เคลือบอยู่บนเส้นผม ซับเส้นผมให้แห้งด้วยกระดาษซับ ครั้งที่ 1 ล้างด้วยเมทานอล ครั้งที่ 2 ล้างด้วยไดคลอโรมีเทน ครั้งที่ 3 ล้างด้วยเมทานอล 3. ตัดเส้นผมให้มีขนาดเล็กประมาณ 1 มิลลิเมตร 4. ชั่งเส้นผมน้ำหนักประมาณ 20 มิลลิกรัม ใส่ลงในหลอดสกัดแบบมีเม็ดบีดเซรามิก 5. เติม Internal Standard และเติมเมทานอล 1 มิลลิลิตร 6. นำไปเข้าเครื่องบดสกัดเส้นผมแบบเม็ดบีด เพื่อสกัดเอายาหรือสารเสพติดที่อยู่ในเส้นผมออกมาเป็นระยะเวลาประมาณ 11 นาที 7. นำไประเหยแห้งด้วยไนโตรเจน 8. ละลายกลับด้วยเมทานอล 200 ไมโครลิตร แล้วนำไปตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่อง Liquid Chromatograph Tandem Mass Spectrometer LC-MS/MS ขั้นตอนการตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่อง LC-MS/MS นำสารสกัดจากเส้นผมไปวิเคราะห์หาชนิดของยาหรือสารเสพติดในเส้นผม ด้วยเครื่อง Liquid Chromatograph Tandem Mass Spectrometer หรือ LC-MS/MS ชนิด ESI Positive Mode วิธีนี้สามารถตรวจวิเคราะห์ยาและสารเสพติดและเมตาบอไลต์จำนวน 11 ชนิด ภายในระยะเวลา 5 นาที ประกอบด้วย 11 ชนิดที่พบการใช้มากในกลุ่มเด็กและเยาวชน ได้แก่ เมทแอมเฟตามีน แอมเฟตามีน MDA MDMA คีตามีน นอร์คีตามีน มีทราจินีน ทรามาดอล เบนเฮกซอล ไดอะซิแพม นอร์ไดอะซิแพม เครื่อง LC-MS/MS สามารถตรวจวิเคราะห์ยาหรือสารเสพติดที่มีปริมาณน้อยในระดับนาโนกรัม และเป็นเทคนิคการตรวจวิเคราะห์ที่ตรวจสอบถึงระดับโครงสร้างโมเลกุลของสาร มีความถูกต้องแม่นยำสูงมาก และเป็นเทคนิคที่ยอมรับในระดับสากล ผลที่ได้จากการวิเคราะห์จึงมีความถูกต้องแม่นยำและได้มาตรฐานสากล ผลการตรวจวิเคราะห์ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะรายงานผลการตรวจพิสูจน์สารเสพติดในเส้นผม แบ่งออกเป็น 2 กรณี 1. รายงานการตรวจพิสูจน์เส้นผมทั้งเส้น 2. รายงานการตรวจพิสูจน์เส้นผมแบบแบ่งระยะ รายงานผลการตรวจพิสูจน์มีรายละเอียดสำคัญดังนี้ 1. เลขที่รายงานและหมายเลขคดี 2. ชื่อที่อยู่ผู้รับบริการ ในส่วนนี้จะเป็นชื่อหน่วยงานที่ส่งเส้นผมมาตรวจพิสูจน์ 3. วัตถุพยานที่ส่งตรวจ ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดของเส้นผมที่ส่งตรวจ โดยจะมีการระบุความยาวของเส้นผมและชื่อเจ้าของเส้นผม กรณีเส้นผมส่งมาเป็นรหัส จะมีการระบุรหัสเส้นผมในส่วนนี้ 4. ผลการตรวจพิสูจน์ ในส่วนนี้จะมีการระบุรหัสของเส้นผมและผลการตรวจพิสูจน์ กรณีตรวจไม่พบจะรายงานว่าตรวจไม่พบ กรณีตรวจพบจะรายงานชื่อสารที่ตรวจพบ เช่น ตรวจพบคีตามีนและทรามาดอล เส้นผมที่มีความยาวน้อยกว่า 3 เซนติเมตร ทางห้องปฏิบัติการจะทำการตรวจเส้นผมทั้งหมด เส้นผมที่มีความยาวมากกว่า 3 เซนติเมตร ทางห้องปฏิบัติการจะทำการตรวจเส้นผมที่มีความยาว 0-3 เซนติเมตร นับจากโคนผมเท่านั้น โดยจะมีการระบุในหมายเหตุ 5. การแปลผลกรณีตรวจพบ การตรวจพบยาหรือสารเสพติดในการแปลผล ให้ดูควบคู่ไปกับความยาวเส้นผม ตัวอย่างที่ 1 เส้นผมที่ส่งตรวจยาว 2.5 เซนติเมตร ตรวจพบคีตามีน แปลผลได้ว่ามีการใช้สารคีตามีนย้อนหลังไปประมาณ 2 เดือนครึ่ง นับจากวันที่เก็บเส้นผม ตัวอย่างที่ 2 เส้นผมที่ส่งตรวจยาว 7 เซนติเมตร ตรวจพบคีตามีน ห้องปฏิบัติการระบุในหมายเหตุว่าทำการตรวจเส้นผมที่ความยาว 0-3 เซนติเมตร นับจากโคนผม แปลผลได้ว่า มีการใช้สารคีตามีนย้อนหลังไป 3 เดือน นับจากวันที่เก็บเส้นผม เนื่องจากห้องปฏิบัติการตรวจเส้นผมที่มีความยาว 0-3 เซนติเมตร นับจากโคนผมเท่านั้น ไม่ได้ตรวจทั้งเส้น